จังหวัดเชียงรายครับล่าสุดจังหวัดเชียงรายได้จัดพิธีวางพวงมาลารำลึกสามผู้กล้าพลเรือนตำรวจทหารผู้เสียสละชีวิตเพื่อชาติ ที่ลานอนุสรณ์สถานสามผู้กล้าพลเรือนตำรวจทหารบ้านห้วยกว้านเหนือหมู่เก้าตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจฝ่ายปกครองผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนมาร่วมวางพวงมาลาและทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีความกล้าหาญและการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของสามผู้กล้าไม่ว่าจะเป็นนายประหยัดสมานมิตรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพลตำรวจโทศรีเดชภูมิประหมันอดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและพลโทจำเนียนมีสง่าอดีตผู้ช่วยหัวหน้ากองข่าวกองทัพภาคที่สาม
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะได้กล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติวีรกรรมของสามผู้กล้าที่ได้สละชีวิตปกป้องอธิปไตยของประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม พร้อมปฏิญาณสืบสานปณิธานความรักชาติกล้าหาญและเสียสละเพื่อความมั่นคงของบ้านเมืองโดยพิธีดังกล่าวค่ะจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีสืบเนื่องจากเหตุการณ์ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ก่อเหตุยิงนายประหยัดพลตำรวจโทศรีเดชและพลโทจำเนียนเสียชีวิตณบ้านห้วยกว้านเหนือขณะปฏิบัติภารกิจนำการเข้ามอบตัวของผู้ก่อการร้ายนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของจังหวัดเชียงรายและประเทศชาติค่ะ